ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่าน ผมก็อยากให้พี่ๆชาวนาทุกท่านบันทึกคลิปนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าทุกท่านลืม มันก็จะกลายเป็นการทำซ้ำทำซากนะครับ ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ ก่อนคุณจะทำนานะครับ กรุณาดูแปลงนาตนเองก่อนนะครับ ว่าแปลงนาตนเองเนี่ย มีหญ้าเยอะเปล่า คำว่าหญ้านี่ก็คือหญ้าที่มันไม่สามารถใช้ยาฆ่าได้เมื่อมีข้าวขึ้นหรือปลูกข้าวนะครับ ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ ในจุดตรงนี้ ฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่านาคุณมีหญ้าที่ขึ้นมาอยู่กับข้าวแล้วไม่สามารถเอายาไปฆ่าได้ กรุณาใช้ฝนให้เป็นประโยชน์ การใช้ฝนให้เป็นประโยชน์คืออะไร 1 เมษาเนี่ยหรือว่าก่อนเมษาเนี่ยมันจะมีฝนหลงฤดูมา ในช่วงเมษาเขาเรียกว่าฝนหลงฤดู ฝนตกเพื่อให้เราไถเพื่อให้เราดะตากแดดหรือเริ่มปลูกข้าว ฉะนั้นไอ้ฝนแรกตรงเนี้ยถ้าเราใช้มันอย่างเป็นประโยชน์ เราจะใช้มันล่อหญ้าล่อศัตรูของข้าวทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็เอายาไกลโฟเซตฉีดล้างนาก่อนไถตากดินหรือตากแดด เข้าใจนะครับ นี่คือวิธีการจัดการ หลังจากเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว จบแล้วเรื่องหญ้า เมื่อหญ้าเริ่มเหลืองหลังจากนั้น 15-20 วัน เราก็ทำการไถ คุณอยากจะปราบนาให้เสมอก็ปราบ นาที่มันไม่เสมออันไหนสูงก็ทำเป็นคันนาสูงไปเลยครับ อย่ามองว่าการทำนาเปลืองค่าดัน เปลืองค่าไถ มันคือสิ่งที่คุณจะมาเสียดายเมื่อข้าวออกรวง เสียดายยังไงรู้ครับ รู้อย่างนี้ดันดีกว่า มันก็เหมือนการหว่านข้าวแหละครับ ตอนคุณหว่านบาง ตอนข้าวออกรวง คุณก็จะบอกว่ารู้อย่างนี้หว่านหนาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยดีกว่า ทุกอย่างคือการเรียนรู้ แต่คุณจะย่ำอยู่กับที่หรือคุณจะพัฒนาต่อ มันก็แล้วแต่มุมมองของคุณนะครับ หลังจากเรากำจัดหญ้าแล้วปราบดินเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปก็คือการหว่านข้าวและปั่นกบ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อย่าพลาด เมื่อคุณล้างนาแล้ว คุณควรจะคุมแห้งหนึ่งทำไมถึงอยากให้คุณคุมแห้ง ยาขวดละ300ถึง500 บาท คุมแห้งได้5 ไร่ และสามารถบวกกับยากลูโฟซิเนตฆ่าหญ้าได้อีก ซึ่งมันจะได้ทั้งคุมและฆ่า นะครับ ในขณะที่เราไถหรือปั่นอ่ะหญ้ามันไม่ได้ตายทุกต้น รถไถมีไถเข้าและไม่เข้า มีสันและไม่มีสัน ปั่นตายกับไม่ตายถ้าดินชื้นไม่แห้งพอ นะครับ ฉะนั้นถ้าดินชื้นหญ้าที่ปั่น หญ้าที่ไถไม่ตาย นะครับแต่ถ้าดินแห้งตากแดดตากดินได้ตายอย่างนั้นผมไม่เถียงนะครับแต่กรุณาคุมแห้ง เพราะอะไรเราต้องคุมแห้ง คุณไม่แน่นอนหรอกครับว่าฝนน่ะ มันจะมาแบบกระปิดกระปอยให้หญ้าขึ้น หรือมันจะมาแบบท่วมเพื่อให้ข้าวขึ้น อันนี้คุณคาดคะเนไม่ได้แต่เราป้องกันเรื่องหญ้าได้โดยการคุม อันนี้คือหัวใจสำคัญถ้าคุณไม่คุมหญ้าตรงนี้ ถ้าฝนตกกระปิดกระปอยฝนตกแค่ดินชื้นรับประกันได้เลยว่า ข้าวคุณจะไม่มีวันขึ้นมาเยอะกว่าหญ้าแน่นอนนะครับ หญ้ามันจะคุมข้าว และกว่าเราจะฉีดยาอีกทีหนึ่งเราก็ต้องรอฝนแล้วเมื่อไหร่จะตกหญ้าก็โตขึ้นทุกวัน ข้าวก็กว่าจะขึ้นมาได้ก็โดนหญ้าคุมพอดี ก็กลายเป็นนารก ผลผลิตตกต่ำจะใส่ปุ๋ยใส่ยาก็ไม่กล้าใส่เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวบาง สุดท้ายแล้วข้าวจะมาเริ่มดี ในช่วงไหนครับ ในช่วงเดือนสิงหากับกันยา แล้วตอนนั้น ข้าวมันก็กลายเป็นข้าวบาง รวงใหญ่จริงแต่ไม่ได้เนื้อนะครับ ก็ลองดูลักษณะข้าวถี่กับ ข้าวห่างแล้วกันนะครับก็ลองพิจารณาปีนี้ดูนะมันก็อาจจะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะเรียนรู้แล้วก็จดจำ แล้วก็เอาไปแก้ไขในแต่ละปี สิ่งที่อยากจะบอกเป็นหลักๆเลยก็คือ 1 ล้างนาก่อนครับ เพราะหญ้าเราไม่สามารถที่จะหายาฆ่าได้ 2 ปราบนาให้เสมอ หรือปั้นหัวคะนาเมื่อนามันปราบไม่ได้นะครับ 3 ใช้ยาคุมบวกยาฆ่า ให้ ดีที่สุดนะครับ และอย่างที่4นะครับ อันนี้เป็นอย่างที่ว่าถ้าฝนดี หญ้าน้อยก็ไม่ต้องฉีด แต่ถ้าฝนไม่ดี นะครับหญ้าขึ้นมาคุณก็ดูในขณะดินชื้นข้าวสามารถโตได้1คืบ เรามองว่าลักษณะข้าวเนี่ยเริ่มมีอาการเหลืองแจ้แกนหรือว่าข้าวปกติเนี่ยคุณก็ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ เพราะเราฉีดเราไม่ได้ฉีดเพื่อให้หญ้ามันตายแต่เราฉีดเพื่อให้หญ้ามันอานเพื่อรอฝนให้ข้าวกระเพื่อมหรือข้าวพุ่งขึ้นนะครับ วิธีดังกล่าวเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นนะครับที่ผมบอกจุดเริ่มต้นของการได้ผลผลิตดีคือการดูแลต้นข้าวในช่วงแรก หลังจากเราดูแลข้าวแล้วข้าวเต็มนาทุกอย่างเต็มนาหญ้าแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย มาถึงเดือนสิงหากับกันยาค่อยเริ่มการบำรุงค่อยเริ่มการดูแลเรื่องหนอน เรื่องเชื้อรา นะครับหรือเริ่มการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเมื่อมันแจ้แก่น ถ้าข้าวต้นปีงามก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไปใส่รับท้องหรือใส่ต้นกลมไปเลย เพราะข้าวจะได้ไม่สูงจะได้ไปเลี้ยงรวง คุณเข้าใจไหมครับว่าการทำนาข้าว เราทำข้าวเอารวงเราไม่ได้ทำข้าวเอาต้นเอาใบฉะนั้นคุณจะได้เห็นว่าข้าวแต่ละแปลงของผมมันจะมีแต่รวงไม่มีใบ คุณเคยเห็นไหมครับว่าข้าวใบเล็ก รวงใหญ่ รวงใหญ่รวงเล็กเกิดจากอะไรเกิดจากการหว่านหนาหว่านบางคุณต้องการข้าวรวงใหญ่คุณก็หว่านบางๆความบางของข้าวจะทำให้ข้าวไม่ล้ม และแตกกอใหญ่ รวงใหญ่แต่เรื่องน้ำหนักเรื่องปริมาณตอนเกี่ยวอันนี้ผมก็บอกให้คุณได้ชัดเจนว่า รวงหนา ได้เนื้อกว่ารวงบาง แต่การที่เราหว่านหนามันจะเหนื่อยหน่อย และมันจะตอมใจกับคนข้างบ้านนิดหน่อยเนื่องจากข้าวมันรวงเล็ก แต่ตอนเกี่ยวคุณจะเข้าใจนะครับ คุณจะได้เห็นลักษณะทุกแปลงของผมเนี่ยมันจะมีบางหนาแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับฟ้าฝน ขึ้นอยู่กับทางน้ำ ว่าเรามีแปลงนาที่อยู่ทางน้ำผ่านก็คือน้ำท่วมตั้งแต่เริ่มปลูกยันเก็บเกี่ยวเลย นะครับหรืออยู่แปลงนาดอนทรายด้วยดอนแบบไม่มีน้ำ ต้องมานะปั้นหัวคะนาเล็กๆนะครับเพื่อ ให้ฝนมันตกมาแล้วเราก็กากน้ำหรือวิทน้ำทอยจากที่ต่ำขึ้นที่สูงเป็นขั้นบันได หรืออีกแปลงหนึ่งจะเป็นแปลงที่เราทำอย่างดีดูแลอย่างดีประงบประหนมอย่างดีเพราะเรามีน้ำมีบ่อมีสระแปลงนี้ก็จะดีหน่อยเราก็สามารถเติมข้าวให้หนาขึ้นเพื่ออัดปุ๋ยอัดยาได้ หรือจะเป็นแปลงที่ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยรอแต่ฝนแต่เป็นนาดินทรายเราสามารถคาดหรือลดต้นทุนในการทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การดัดแปลงอยู่ที่การแก้ไข แปลงนาเราย่อมรู้ดีนะครับ ไม่มีใครมาบอกคุณได้หรอกว่าแปลงนาต้องทำยังไงผมก็บอกคุณไม่ได้ผมชี้แค่ช่องนี้ช่องนี้ ตรงนี้จุดนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ ผมชี้ได้แค่นั้น ส่วนคุณจะมองว่าผมสอนผมไม่ได้สอนผมแค่ชี้ช่อง ช่องนี้ควรไปอย่างนี้ช่องนี้ควรไปอย่างนี้ แต่คุณน่ะตีความหมายผมผิดผมพยายามจะบอกคุณว่า ไอ้จุดตรงเนี้ยเราต้องประงบประหนมหน่อยนะไอ้จุดตรงเนี้ยเราต้องใส่ปุ๋ยนะไอ้จุดแบบเนี้ยเราต้องปราบอย่างนี้ดูแลอย่างนี้นะ คุณเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะได้ในสิ่งที่ผมได้ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ คุณยังทำตามชาวบ้านทำตามคนอื่นทำตามเพื่อนบ้าน สิ่งที่คุณจะได้มันก็ได้เหมือนเพื่อนบ้านคุณ เพื่อนบ้านคุณคนไหนที่ได้ผลผลิตดีตามเขาครับ เพราะสิ่งที่เราแฮกเขาได้ คือจังหวะ ฟังดีๆนะครับ เพื่อนบ้านหรือคนจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่คุณอยู่ใกล้แล้วคุณทำนา เขาทำนาได้ดีให้ก๊อป ให้เลียนแบบ จังหวะการทำจังหวะการปลูกจังหวะการดูแล แล้วเอาสิ่งที่ผมให้เรื่องยาเรื่องปุ๋ยเรื่องทุกอย่างไปลองมิกไปลองปรับปรุงใช้ดู นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่คุณได้ความรู้จาก ช่องของผม มันคือสิ่งที่ คุณกำลังเริ่มก้าวเข้ามาสู่ การทำนาจริงๆนะครับ คุณอย่าไปมองนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมให้อยู่ทุกวันนี้ ผมไม่ได้ให้จากการที่ว่า ให้ไปไม่ใช่ผมให้ เพราะผมอยากให้ เพราะผมอยากให้ชาวนาเนี่ย เลิกพูดได้แล้วนะครับคำว่า ไร่ละ40-50ถังไม่เราต้องการให้คุณแตะไปถึง 70-80 ถึงปีนี้มันจะไม่ได้ปีหน้ามันอาจได้ คุณต้องเข้าใจการพัฒนาทีละขั้นทีละขั้นทีละตอน ไม่ใช่ก้าวกระโดด คุณจะมาอยู่ในจุดที่ผมทำเลยมันไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้ระยะเวลาการสะสม นะครับประสบการณ์การผิดพลาดแล้วผิดพลาดเล่าคุณคิดว่าผมผิดพลาด เยอะไหมครับกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ผมผิดพลาดเยอะ ผมพลาดผมเสียหายเยอะ แต่ผมไม่หยุดการเรียนรู้ ผมกล้าที่จะ ลองในจุดที่มันเสียลองแล้วลองเล่าลองจนผมรู้สึกที่จะต้องแก้ไขตรงไหน เข้าใจไหมครับไม่งั้นผมคงตอบพวกพี่ไม่ได้หรอกว่าตรงนี้เป็นอะไรอะไรอ่ะผมพูดไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้มันจะไม่มีวันที่จะบอกอะไรใครได้เลยนะครับส่วนตัวผมเจอทุกอย่างผมบอกได้ทุกอย่างในสิ่งที่ผมเจอ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ รับชมแล้วเอาแนวทางไปใช้นะครับ แล้วก็ยินดีให้ความรู้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอให้คลิปนี้บันทึกหรือแชร์ไปเยอะๆนะครับเพราะว่า มันเป็นคลิปที่ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงจุดเนี้ยจุดเริ่มต้น ของการทำข้าว มะลิ นะครับ อย่าพลาดในจุดที่มันคือจุดที่เริ่มต้นและสำคัญ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ